สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสและก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกัน ดวงของท่านในวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงเด่นดีสุดยอดนะครับมีเส้นทางดวงจักรพรรดิ นั่นคือโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมั่นคงขึ้นร่ำรวยขึ้นมีชื่อเสียงอำนาจบารมีเด่นมากนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น สองไม้เท้านะครับนั่นคือการเดินทางการที่ท่านจะได้รับโอกาสของการงานใหม่ๆเข้ามาด้วย คนที่รองานมีโอกาสจะได้งานทำไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นรวมทั้งมีอาชีพเสริมเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับเส้นทางการเงินก็มีแนวโน้มจะได้รับเงินนะครับคนที่รอเงินมีโอกาสจะสมหวัง และประเด็นความรักก็จะดีด้วยคนที่รอความรักก็มีโอกาสสมหวังเช่นเดียวกันนะครับชีวิตจะเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Emperor นะครับนี่คือเส้นทางดวงของจักรพรรดิที่มีความยิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์พี่น้องชาววันอาทิตย์จะโดดเด่นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมีมีความร่ำรวยอย่างมั่นคงรับทรัพย์ก้อนใหญ่ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับตำแหน่งของท่านจะใหญ่โตขึ้นมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะครับเป็นผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นมีลูกน้องมีพนักงานมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับหรือว่าคนที่รอความรักจากชาวต่างชาตินะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้มีโอกาสดีได้รับข่าวมีความเคลื่อนไหวที่น่าพอใจจะมีความสมหวังตามมานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสตริงนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับซึ่งจะเด่นเข้ามาไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับมีไหวพริบปฏิภาณมีความเฉียบคมในเรื่องของสติปัญญาจัดการปัญหาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นและก็มีความเป็นผู้นำไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น หนึ่งถ้วยนะครับบรรยากาศดีโชคลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของจักรพรรดินั่นคือโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ท่านจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมีมีคนยอมรับนับถือมีอนาคตที่ดีขึ้นท่านจะผ่านปัญหาต่างๆได้ดีมากแก้ไขปัญหาได้สุดยอดไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับการงานเด่นการเงินดีมากจะรับทรัพย์แบบมีความมั่นคงร่ำรวยแบบดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับรับทรัพย์ก้อนใหญ่ชีวิตมีความสุขสบายขึ้นนะครับความรักก็จะสมหวังในหลายคนที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาติในช่วงนี้สำหรับชาววันอาทิตย์ก็จะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับโชคลาภก็จะเติมเข้ามาไม่น้อยสมหวังชีวิตดีขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีชื่อเสียงบารมีมากเป็นพิเศษสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับวันนี้งานเยอะมากเป็นพิเศษนะครับทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ และก็การเงินดีนะครับรายรับรายได้และมีโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจด้วยมีเงินสะพัดเงินคล่องแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษต้องบริหารเงินด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่เหรียญนะครับเส้นทางการเงินวันนี้นะครับดีมีโอกาสได้รับเงินมีความที่ท่านจะต้องบริหารจัดการการเงินด้วยความรอบคอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการใช้จ่ายการเก็บออมต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญในเส้นทางของธุรกิจการเงินของท่านด้วยนะครับคือได้มาดูแลจัดการต่างๆด้วยความรอบคอบโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยโอกาสที่ท่านจะมีความสมบูรณ์มั่นคงในเรื่องของการเงินก็เปิดกว้างขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสามเหรียญนี่เรื่องของการเงินที่หมุนเข้าเงินสะพัดนะครับวันนี้มีเซนส์มีสัญชาตญาณมีรายละเอียดเล็กๆพิเศษที่แตกต่างไปจากคนอื่นท่านจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะได้เงินมาจะลงทุนอย่างไรจึงจะมีกำไรหรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จึงจะมีโชคลาภมันเป็นลักษณะพิเศษของชาววันจันทร์ที่ท่านจะได้รับโอกาสแบบนี้นะครับ งานเยอะขึ้นงานประจำก็มีอยู่แล้วท่านอาจจะมีงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดรับจ็อบตรงนั้นตรงนี้การค้าขายที่ลงทุนน้อยแต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีที่น่าพอใจนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามเป็นเก้าไม้เท้านะครับงานเยอะขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับบางคนมีงานประจำอยู่แล้วท่านอาจจะมองไปถึงการรับงานเสริมรับตรงนั้นตรงนี้เข้ามาทำด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาของงานมันเข้านะครับก็ขอให้เตรียมตัวรับผิดชอบแล้วก็จัดการบริหารงานของท่านด้วยความรอบคอบว่าอะไรทำก่อนอะไรทำทีหลังแต่ที่สำคัญนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับทำงานมากเกินไปไม่พักผ่อนก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพได้เหมือนกันครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญคือประเด็นของรายจ่ายถือว่าเป็นข้อแนะนำนะครับคือเส้นทางการเงินของท่านมีเงินเข้าเงินสะพัดดีอยู่แล้วรายจ่ายเยอะนะครับในช่วงวันนี้ต้องดูดีๆต้องบริหารดีๆนะครับรับเงินมาแล้วจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไรลงทุนอย่างไรจัดการอย่างไรเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้การเงินของท่านมีความมั่นคงต่อไปนะครับ สรุปดวงชาววันจันทร์ครับวันนี้การงานเยอะขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานเข้ามาตลอดนะครับทั้งการลงทุนการค้าขายการทำงานจ็อบมีมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีการเงินเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับมีโชคลาภมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเงินสะพัดเงินคล่องรับเงินเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับแต่บริหารดีๆนะครับจัดการดีๆด้วยเพราะว่าท่านมีรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าไม่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้รับทรัพย์บริหารเงินดีๆแล้วโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยก็เปิดกว้างขึ้นเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้เริ่มต้นได้ดีเขาเรียกว่ามีชัยนะครับมีงานมีเงินมีความรักถ้าเราจัดการดีๆบริหารดีๆทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับอย่าใจร้อนวันนี้มีการติดต่อสื่อสารรวดเร็วเป็นพิเศษและที่สำคัญคือข่าวดีๆรออยู่โอกาสที่ท่านจะได้รับโชคลาภโอกาสที่ท่านจะได้รับเงิน มากๆก็รออยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ไม้เท้านะครับนั่นคือโอกาสที่ดี สี่ไม้เท้าคือการงานที่จะดีขึ้นคนที่รองานมีงานทำนะครับได้งานทำการสมัครงานไว้การสัมภาษณ์งานไว้วันนี้นะครับมีผลลัพธ์ที่ดีท่านได้เริ่มต้นงานใหม่ไม่ว่างานประจำหรือว่าบางคนก็อาจจะมองหาอาชีพส่วนตัวเริ่มต้นทำธุรกิจการงานได้ในวันนี้นะครับและการเงินผลประกอบการกำไรเงินที่รอจะได้รับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยสบายๆด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักวันนี้ก็จะสมหวังเริ่มต้นความรักได้คนที่รอคอยความรักมีโอกาสที่ดีชีวิตดำเนินต่อไปด้วยแนวทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองดาบเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการทำงานผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะดีขึ้นด้วยรวดเร็วขึ้นท่านมีงานมีการทำสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆรออยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในการรับผิดชอบงานในการตกลงอะไรก็ตามในช่วงเวลานี้นะครับต้องรอบคอบอย่าใจร้อนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าใจร้อนอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเสียหายได้หรือไม่ก็อาจจะเรื่องของความขัดแย้งตามมาก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับอย่าใจร้อนต้องระมัดระวังการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งในเรื่องประเด็นความรักก็ด้วยนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น Judgment นะครับเป็นโอกาสดีมากโชคลาภรออยู่นะครับ ท่านจะได้รับข่าวดีๆว่าท่านได้งานใหม่มีโอกาสดีในเรื่องของการงานมีโชคลาภการงานเข้ามาด้วยนะครับและการเงินรับทรัพย์นะครับท่านจะมีข่าวดีๆว่าเงินที่รอได้รับมาในวันนี้ความรักก็จะสมหวังนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับโชคลาภโอกาสวาสนาสมบูรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโอกาสในวันนี้นะครับ สรุปดวงชาววันอังคารครับวันนี้มีการเริ่มต้นที่ดีการรอคอยเกี่ยวกับการงานการเงินความรักจะสมหวังมีงานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีรายได้มีการเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยสบายสบายมีความรักที่ดีขึ้นคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังนะครับการติดต่อการสื่อสารการทำงานทางโลกออนไลน์รวดเร็วขึ้นเป็นพิเศษแต่การตัดสินใจใดๆก็ตามนะครับขอให้ทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายเกิดข้อผิดพลาดได้รวมทั้งระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับส่วนโอกาสวันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับดีเยี่ยมท่านจะได้รับข่าวดีๆโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินความรักและก็โชคลาภทรัพย์สินรายได้เกิดขึ้นมาด้วยวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้พี่น้องชาววันอังคารได้รับโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับชีวิตอยู่ในช่วงของการคลี่คลายปัญหาผ่านพ้นปัญหาเริ่มต้นมีสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นน่าอัศจรรย์ความไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นได้นะครับและก็ที่สำคัญวันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับโชคใหญ่ๆมาด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นห้าอ่าเป็นหกดาบนะครับ หกดาบคือการคลี่คลายปัญหาการผ่านพ้นปัญหาการที่ท่านอาจจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับการงานที่เคยมีอุปสรรคก่อนหน้านี้เริ่มดีขึ้นนะครับท่านจะมองเห็นอนาคตมีฝั่งของความฝันมีเป้าหมายมีชัยชนะรออยู่ในวันข้างหน้านะครับโอกาสดีขึ้นในช่วงนี้นะครับท่านจะถึงเส้นชัยในอีกไม่กี่อึดใจนะครับงานดีขึ้นการเงินดีแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักที่ผิดหวังซ้ำซากมาดีขึ้นนะครับจะมีคนรักจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับความรักหรือว่าสุขภาพที่ไม่ดีท่านก็จะได้รับการรักษาฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่เจอปัญหามาก่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเส้นทางของความอัจฉริยะความสมบูรณ์ความมั่นคงความรุ่งเรืองความสำเร็จที่น่าพอใจมากนะครับงานจะเด่นขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนยอมรับประสบผลสำเร็จที่ดีมากนะครับท่านจะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วรวมทั้งสนใจศึกษาเรื่องของไสยศาสตร์โหราศาสตร์เรื่องของสายมูทั้งหลายทั้งปวงมากเป็นพิเศษด้วยและบางทีท่านก็จะได้รับผลในเรื่องเหล่านี้แบบไม่น่าเชื่อ แบบน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดก็เกิดขึ้นได้นะครับส่วนประเด็นความรักบางทีนะครับบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงนี้นะครับอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามไม้เท้านะครับอ้าวขยับมาใกล้ความจริงด้วยนะครับในช่วงนี้การงานจะทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงกันใหม่มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาด้วย หรือว่าเรื่องของการเงินก็รับทรัพย์มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้บริหารใช้จัดการใช้จ่ายด้วยความรักก็ มีโอกาสแล้วนะครับสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลท่านก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปพบเจอซึ่งกันและกันได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น Wheel of Fortune โชคลาภใหญ่รออยู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีเงินเข้ามาจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้มีงานที่โดดเด่นเป็นพิเศษอนาคตสดใสก้าวผ่านความยุ่งยากก้าวผ่านปัญหาได้แบบรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคคนที่เจอปัญหาเรื่องยุ่งยากในเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าสุขภาพวันนี้คลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมสู่ความสดใสสู่ความมั่นคงและมีงานเข้ามามีเงินมีความรักเข้ามาสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่องของความไม่น่าเชื่อเรื่องของความน่าตื่นเต้นเรื่องของความน่าอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันพุธมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพให้มีความสำเร็จได้ดีมากมีชื่อเสียงมีความ สำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ สุดยอดมากนะครับรวมทั้งเรื่องของโอกาสต่างๆโชคลาภวันนี้มีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีข่าวดีๆมีการพลิกชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีครับงานเด่นมากนะครับวันนี้รับงานใหม่งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญการสื่อสารการประชาสัมพันธ์งานที่งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะเด่นสุดยอดนะครับแม้ว่าท่านจะมีการแข่งขันมีคู่แข่งแต่ว่าโอกาสเป็นของท่านนะครับส่วนความรักอาจจะต้องระวังนิดนึงรอคอยความรักด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสิบไม้เท้าการงานวันนี้ท่านจะได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญงานแบบมาพลิกชีวิตด้วยนะครับรับงานสร้างงานใหม่ๆหรือว่าท่านที่งานทำงานประจำท่านก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานด้วยมีความรับผิดชอบมากขึ้นหน้าที่ใหญ่โตมากขึ้นหรือทำงานประจำก็จะได้ทำสัญญาลูกค้าใหม่ๆที่สำคัญสำคัญเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นบทบาทบุคลิกภาพของสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับเวลาทำงานท่ามกลางคนจำนวนมากงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการแสดงเหล่านี้จะเด่นเป็นพิเศษท่านจะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับมีทรัพย์สินมีรายได้ดีมากแต่เวลาอยู่คนเดียวท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับมีความผิดหวังมีความรักแทรกซ้อนเข้ามาให้ปวดหัวก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับยังเชื่อมโยงต่อมาถึงการแข่งขันที่มีคนแข่งขันกันเยอะๆการสอบการสัมภาษณ์การที่ท่านจะต้องคัดเลือกอะไรเกี่ยวกับการงานท่านก็จะมีจุดเด่นมีโอกาสได้รับความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับเรื่องของความรักดูเหมือนว่าชาววันพฤหัสบดีจะให้ค่าสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับการรอคอยความรักต้องใจเย็นๆนะครับเลือกคัดสรรดีๆโอกาสยังมีสำหรับท่านที่ให้ความสำคัญกับความรักเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีจุดเด่นคือการงานนะครับงานเด่นขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษหรือว่าได้รับงานใหญ่โตสำคัญสำคัญตำแหน่งดีขึ้นก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองขึ้นถ้าทำงานส่วนตัวก็จะได้ทำสัญญาเจรจางานใหญ่ๆเข้ามาด้วยหรือว่าท่านที่ลงสนามการแข่งขันการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาใดๆท่านก็จะได้รับผลสำเร็จงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการแสดงศิลปะต่างๆสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววัน พฤหัสบดีก็จะเด่นขึ้นมามีชื่อเสียงมีรายได้มีความมั่นคงต่อไปนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวความรักแทรกซ้อนเป็นปัญหาให้ปวดหัวได้นะครับส่วนการรอคอยนะครับก็คงรอคอยเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยมีความสำคัญเหมือนกันนะครับใจเย็นๆในการรอคอยนะครับไม่นานความรักของท่านก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน ศุกร์วันนี้ชีวิตดีขึ้นนะครับมีบรรยากาศฟ้าหลังฝนสดใสรุ่งเรืองการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดี รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World นะครับ The World คือบรรยากาศโอกาสโลกใบใหม่สดใสกว่าใบเดิมนะครับท่านจะได้พบกับความรู้สึกใหม่ๆบรรยากาศดีขึ้นการงานที่รอก็จะดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะครับหรือว่าท่านทำงานส่วนตัวท่านก็จะได้งานใหม่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับเรื่องของการเงินรับทรัพย์นะครับในช่วงนี้ดีขึ้นมีโอกาสดีทางด้านของการเงินนะครับร่ำรวยได้นะครับส่วนประเด็นความรักก็จะสมหวังชีวิตมั่นคง มีความสุขมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยคือ บรรยากาศของความสนุกสนานความเพลิดเพลิน กิจกรรมดีๆที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านมีทั้งคุณค่า มีทั้งความหมาย มีทั้งสิ่งที่เป็นมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งขององค์ประกอบต่างๆ มากมายขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สามเป็นอัศวินไม้เท้า การงานก็จะดีขึ้น คนทำงานประจำมีตำแหน่งใหญ่ขึ้น ดีขึ้นก้าวหน้ามั่นขึ้น มั่นคงขึ้นสำหรับคนที่เริ่มต้นโอกาสการงานก็จะได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกี่ยวกับการงานนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เป็นสองถ้วยนะครับอขออภัยนะครับ เป็นสองเหรียญสองเหรียญคือการเงินที่เกิดความสมดุลได้นะครับ มีรายรับมีรายจ่ายมีความมั่นคงขึ้น มีการเงินที่เข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยโชคลาภก็จะตามมาด้วยนะครับ คือโอกาสของการเงินก็จะดีตามมานะครับ จับจ่ายแบบมีความลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมเงินสะพัดเงินคล่องขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ดวงของคนที่จะได้รับบรรยากาศใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตดีขึ้นผ่านอุปสรรคผ่านมรสุม แล้วก็เริ่มต้นได้รับโอกาสทองของชีวิตนะครับ การงานก็จะดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์คนที่เริ่มต้นงานใหม่ก็มีโอกาสในการที่จะได้รับความสมหวังนะครับ มีการที่ท่านจะได้รับตำแหน่งใหม่ มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานด้วย หรือไม่ก็อาจจะย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานด้วยในช่วงนี้ การเงินรับทรัพย์เข้ามาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งโอกาสที่จะมีความมั่นคงร่ำรวยก็เปิดกว้างขึ้นนะครับ ความรักวันนี้ดีงาม เข้าใจซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามา มีกิจกรรมดีๆร่วมกันสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ โชคลาภก็กำลังหมุนเข้ามานะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน เสาร์นะครับแก้ไขข้อผิดพลาดทำสัญญาใหม่ไกลเกลี่ยกรณีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันนี้ก็จัดการแก้ไขได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีบางอย่างที่ต้องระวังอยู่ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดดาบเรื่องที่ควรระวังสำหรับชาววันเสาร์คือคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับท่านนะครับในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปบางคนทำมาเหมือนเป็นมิตรแต่สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ยืนอยู่คนละฝั่งขัดแย้งกันทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายทำให้เสียทรัพย์ผิดพลาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้ได้ง่ายต้องระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Justice นะครับเรื่องของโอกาสดีสำหรับคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ มีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นมาสัญญาไม่ถูกต้องตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบตลอดเวลาวันนี้ท่านสามารถที่จะจัดการได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงกันใหม่แล้วก็มีโอกาสดีขึ้นนะครับเรื่องของการทำนิติกรรมเรื่องของกฎหมายต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นผลที่ดีสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นเก้าถ้วยนะครับมีบรรยากาศสดใสขึ้นกินดื่มท่องเที่ยวพบปะผู้คนมากมายการงานบางทีก็อาจจะทำงานเป็นหมู่เป็นคณะ หรือว่าก็อาจจะมีการสังสรรค์กันเข้ามาด้วยนะครับในส่วนนี้ต้องระวังทำสัญญาต้องรอบคอบนะครับไม่ว่าสัญญาการงานการเงินประเด็นความรักนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือไม่อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับดีในเรื่องของการที่ท่านจะได้รับงานใหม่มีงานเข้ามาเริ่มต้นใน การประกอบอาชีพมีเงินมีโชคลาภเข้ามามีความรักเข้ามาด้วยคือบรรยากาศใหม่ๆเริ่มต้นได้สิ่งที่ผิดพลาดก็แก้ไขได้และมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ สรุปดวงชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะสามารถสะสางปัญหาแก้ไขปัญหาได้ไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทความไม่เข้าใจกันได้แล้วก็เริ่มต้นทำสัญญาใหม่สิ่งที่ไม่ดีก็แก้ไขได้นะครับมีข้อตกลงมีการทำนิติกรรมใหม่ๆมีเรื่องของกฎหมายเรื่องของ ผลคดีความต่างๆเหล่านี้เป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีการเริ่มต้นได้มากขึ้นมีการพบปะกับผู้คนจำนวนมากทำงานเป็นหมู่เป็นคณะในจุดนี้ต้องระวังสัญญาเอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับรวมทั้งระมัดระวังคนบางคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านในรูปแบบที่จะแตกต่างกันไปต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนโอกาสวันนี้นะครับเริ่มต้นได้ดีไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับหรือว่าโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเป็นเรื่องของ การพยากรณ์ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสุขภาพแข็งแรงมั่นคงร่ำรวยสมหวังทุกเรื่องทุกประการนะครับสวัสดีครับ